ชีวประวัติพระกุลเชฏโฐ หลวงปู่จวน ตอน พรรษาที่สิบ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า จำพรรษาที่ดอนกระพุง ชายป่าดงหม้อทอง อำเภอวานรนิวาส พรรษาที่สิบนี้ ข้าพเจ้าจำพรรษาองค์เดียว อยู่ที่ดอนกระพุง ชายดงหม้อทอง บ้านม่วง อำเภอวานรนิวาส อาศัยชาวบ้านสามหลังคาเรือน บิณฑบาตเลี้ยงชีวิต พวกเขาเป็นคนจน เพราะเพิ่งอพยพเข้าไปหักร้างถางพงอยู่ใหม่ๆ แม้จะจนยากหาเช้ากินค่ำ แต่ก็อดทนมาก มีศรัทธามาก ที่บริเวณนั้นเชื่อกันว่าเป็นที่เข็ดขวาง คือเป็นที่ไม่ดี มีผีมาก เป็นทุ่งร้างว่างเว้น ไม่มีคนกล้าไปทำมาหากิน เพราะว่าไม่ว่าปลูกอะไรก็ไม่ขึ้น แห้งแล้ง ทั้งๆที่อยู่ริมแม่น้ำสงคราม เขาเรียกกันว่าทุ่งหนองอีดอน และทุ่งโซ่ง ทุ่งโซ่งนี้เคยเป็นที่อยู่ของผู้คนป่ากลุ่มหนึ่ง เรียกกันว่าพวกโซ่ง แต่ตอนหลังก็ร้างไปหมด เป็นทุ่งว่าง แต่ก็มีลักษณะให้สังเกตเห็นคือ ยังมีต้นไม้ผล เช่นต้นมะม่วงหลงเหลืออยู่ แสดงว่าคงมีบ้านเรือนผู้คนอยู่มาแต่โบราณ หากขณะนั้นเป็นที่ยำเกรงว่าอยู่ไม่ได้ ผีจะขัดขวางไม่ให้อยู่ ปลูกอะไรก็จะไม่งอกงาม เมื่อข้าพเจ้าบอกว่าจะจำพรรษาที่นี่ ชาวบ้านก็ตกใจกันมาก บอกว่าอยู่ไม่ได้เพราะผีดุ ถ้าอยู่ผีมันจะโกรธ มาแกล้งทำให้เจ็บป่วยถึงตาย ที่ทุ่งนี้กลายเป็นที่ร้างไปก็เพราะเหตุนี้แหละ พวกเขามาตั้งบ้านเรือนกัน ก็ตั้งอยู่บริเวณรอบนอกหรอก ข้าพเจ้าไม่ฟังเสียงของเขา คงจำพรรษาอยู่ณที่นั่น เพราะได้ตั้งใจไว้แล้ว พอถึงกลางพรรษา เกิดนิมิตภาพขึ้นว่า พวกผีโซ่งพากันยกพรรคพวกมาเป็นฝูงๆ พากันถือหอก ถือดาบ ถือปืน อาวุธนานาชนิด จะมาฆ่ามาฟันข้าพเจ้าให้ตาย เมื่อมาถึงตัวข้าพเจ้า ก็พากันรุมใช้ทั้งดาบฟัน หอกแทง และปืนยิง ยิงเท่าไหร่ก็ไม่ออก เอาหอกมาทุ่มแทงใส่ก็ไม่เข้า เอามีดเอาพระมาฆ่าฟัน ก็ไม่เข้า ทำอย่างไรอย่างไร จนสุดความสามารถของเขา แต่ก็ไม่สามารถทำอันตรายข้าพเจ้าได้ หัวหน้าผีก็เลยประกาศกับพวกบริวารผีว่า เมื่อเราทำอะไรท่านไม่ได้แล้ว พวกเรามายอมท่านเสียเถอะ เลยพากันแต่งขัน มีดอกไม้ธูปเทียน มาคารวะบูชาข้าพเจ้า ยอมอ่อนน้อมต่อข้าพเจ้า แม้จะเป็นเรื่องปรากฏในนิมิต แต่ก็ประหลาดอย่างยิ่งที่ต่อมาแถบบริเวณนั้นกลับปลูกบ้านเรือนได้ ปลูกข้าวทำนากันได้ผลดี ไม่เจ็บไข้ได้ป่วย เป็นอันตรายใดๆ และพวกประชาชนคนอดๆอยากๆ ไม่มีไร่ไม่มีนา จึงได้พากันหลั่งไหลเข้าไปจับจองที่ว่างเหล่านั้นเป็นที่ทำกิน ต่อมาก็กลายเป็นไร่นาสาโท ทำข้าวกล้าบริบูรณ์ กลายเป็นคนพอมีพอใช้ มั่งคั่งพอสมควร เมื่อออกพรรษาแล้ว ข้าพเจ้าได้ปรารภกับญาติโยมแถวนั้นว่า อยากจะเข้าไปอยู่ในดงหม้อทอง เพราะบริเวณดอนกระพุงนี้ได้มีผู้อพยพเข้ามามากแล้ว จึงควรหลีกเร้นหนีไปหาความสงัดต่อไป นอกจากนั้นได้ข่าวว่าดงหม้อทองมีถ้ำใหญ่ๆอยู่มาก มีภูผาโขดหินและพลานหิน สวยงามมากด้วย ซักถามโยมถึงความข้อนี้ ญาติโยมก็รับว่าจริง พวกผมเคยเห็น ข้าพเจ้าจึงขอให้โยมเขาพาไป โดยเดินทางจากที่จำพรรษาตั้งแต่ฉันเสร็จในตอนเช้า เดินตลอดวัน สภาพภูมิประเทศเป็นป่าที่ทึบ รกชัด พวกโยมเดินหน้าก็ต้องใช้มีดพระถางทางนำหน้า พอเป็นช่องทางให้มุดลอดเดินไปได้ จนค่ำจึงถึงถ้ำที่ตั้งใจไป ข้าพเจ้าตรวจดูบริเวณก็เห็นว่าชัยภูมิน่าอยู่จริง จึงขอให้ญาติโยมถากถางหรือหลังคาถ้ำที่มีต้นไม้เครือเขาเถาวัลย์รกเลี้ยวปกคลุมอยู่ เลยพักนอนที่นั่น ตอนค่ำได้ยินเสียงสัตว์ป่าร้องระงมในดง มีเสือมาก มีช้างมาก คืนนั้นเสือมาร้องครางคำรามอยู่โดยใกล้ เป็นครั้งแรกที่ได้ยินเสียงเสือร้องทำเสียงเลียนสัตว์ต่างๆได้ ที่ดงหม้อทองนี้เอง ข้าพเจ้าได้ยินเสียงร้อง อูด อื้อ อูด อื้อ เหมือนเสียงวัว ได้ยินครั้งแรกก็เข้าใจว่าเป็นวัว จึงถามโยมว่า แถวนี้มีบ้านคนหรือ จึงมีเสียงวัวร้อง ญาติโยมบอกว่า ไม่ใช่วัวหรอกครับ เลยถามว่างั้นอะไร ตอบว่าเป็นเสียงเสือใหญ่ครับ แล้วเสือทำไมร้องเสียงเหมือนวัวล่ะ ญาติโยมบอกว่า มันร้องอย่างนี้แหละครับ ธรรมดาเสือจะจับสัตว์อะไร ก็จะต้องร้องเหมือนเสียงสัตว์นั้น หากต้องการจับวัว ก็ร้องเสียงเหมือนวัว เพื่อล่อวัว ถ้าจะจับหมา ก็เห่าเหมือนหมา ถ้าจะหลอกกวาง ก็ร้องเหมือนกวาง ปิ๊บปิ๊บเช่นนั้น จะหลอกไก่ก็ขันเหมือนไก่ แม้แต่มนุษย์ เมื่อมันจะหลอก มันก็จะทำเสียงเหมือนคนพูดกันพึมพำ ทำให้คนหลงเชื่อ นึกว่าเป็นมนุษย์เหมือนกัน เดินเข้าไปใกล้โดยไม่ระวัง ก็จะถูกจับเป็นเหยื่อได้โดยง่าย ข้าพเจ้าจึงได้รู้อุบายอันชาญฉลาดของเสือ ตอนดึกเสียงร้องเหมือนวัวก็หายไป และได้ยินเสียงร้องเปลี่ยนใหม่ เป็นหม่าวอื้อหม่าวอื้อ ฟังชัดๆก็เป็นอ่าวอื้อ อ่าวอื้อ ตลอดคืนยันรุ่งเสียงไม่มีตกหรือเบาลงเลย ข้าพเจ้าเดินจงกรมอยู่ที่นั่น ฟังไปฟังมาก็ชักคุ้นกับเสียงเสือ ไม่ได้นึกกลัวเลย อยากให้มันมาร้องให้ฟังทุกคืนทุกวัน เพราะมันไพเราะดี และทำให้จิตสงบเร็วดี ฤดูแล้งแรกที่เข้าไปอยู่ดงหม้อทองนั้น พวกญาติโยมที่ตามเข้าไปด้วย เขาอยากจะไปตั้งบ้านเรือนอาศัยอยู่ในดงหม้อทองบ้าง ข้าพเจ้าจึงไปช่วยเลือกที่ กำหนดที่ให้เขาตั้งบ้าน เขาก็เลยถากถางป่าสร้างบ้าน และก็บอกกล่าวต่อๆกันไปว่า ข้าพเจ้าเจาะดงเข้าไปแล้ว และจะอยู่จำพรรษาที่นั่นด้วย ความที่เขาเคยกลัวผี กลัวป่าดงพงพี กลัวสัตว์ป่าก็คลายลง กลับมีความอุ่นใจขึ้นมาแทนที่ ประชาชนจากถิ่นต่างๆ จึงทยอยกันตามมาตั้งถิ่นฐานบ้านช่อง เพราะเห็นว่าที่ดงหม้อทอง ดินอุดมสมบูรณ์ ที่ทำเลทำมาหากินสะดวก พวกประชาชนก็เลยอพยพตามเข้าไปตั้งบ้านเป็นปึกแผ่นแน่นหนา เดิมทีดงแห่งนี้ไม่มีหมู่บ้าน ข้าพเจ้าจึงเริ่มตั้งหมู่บ้านขึ้น ให้ชื่อว่าบ้านดงหม้อทอง ไปอยู่ที่แรก พวกเขาก็ต้องก่อร่างสร้างตัว อดมื้อกินมื้อกันทั้งนั้น แต่ภายหลังเมื่อตั้งบ้านเป็นปึกแผ่นแน่นหนาแล้ว เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นผู้มีหลักฐาน มีทรัพย์สมบัติพอสมควร มีไร่นาสาโท มีโรงสี โรงเรือน ไม่ยากจนข้นแค้นกันอีก พวกชาวดงหม้อทองนี้ แม้ข้าพเจ้ามาอยู่ภูทอกแล้ว เขาจะพาลูกหลานจัดผ้าป่า มาเยี่ยมข้าพเจ้าที่ภูทอกเป็นประจำทุกปี เด็กเล็กๆในสมัยนั้น มาปัจจุบันนี้ จบปริญญาทำงานการกันเป็นหลักฐานหลายสิบคน